ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ กับช่องนานามากับดวงนะ พบกับรายการเปิดดวงล่วงหน้ากับนานามากับดวงนะ เป็นดวงรายปักษ์นะคะ อันนี้เป็นอ่าคอนเทนต์ใหม่นะ เป็นการเปิดดวงรอบใหม่ก็คือนะทุกสิบห้าวันนะคะ อันนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกาถึงสิบห้าพฤศจิกาเปิดดวงล่วงหน้ากับนานามากับดวงนะคะหนึ่งถึงสิบห้าพฤศจิกา ปักนี้ของคุณนะจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะชาวราศีกันนะชาวราศีกันก็คือผู้ที่เกิดระหว่างสิบเจ็ดกันยาถึงสิบหกตุลาคม นะหรือมีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกันนะความรักการเงินการงานสุขภาพโชคลาภตัวตนของคุณเป็นอย่างไรในช่วงสิบห้าวันนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อดีต และปัจจุบันคุณย่อมรู้อยู่นะแต่อนาคตคุณไม่รู้อนาคตวันพรุ่งนี้มะรืนนี้นะภายในสิบห้าวันนี้คุณไม่รู้นะมาดูกันว่าอาจจะตรงกับบางท่านและอาจจะตรงเป็นบางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องนะแม่หมอสับไพ่ไปเปิดไปนะทุกคนจะได้ไม่คิดว่า แม่หมอเซตไพ่นะคะอ่าไม่จริงๆแล้วถึงจะเซตไพ่มันไม่มีความจำเป็นเลยต้องเซตอะนะทุกคนนะคะเราไม่มีสิทธิ์ในการไปกำหนดชะตาชีวิตของใครได้นะคะอ่าไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิตพฤติกรรมของคุณเองจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยน ดวงชะตาหรือไพ่ยิปซีแค่ชี้นำเท่านั้นนะคะอ่าเรามาดูดวงชะตาของชาวราศีกันนะคะตัวตนของคุณเป็นอย่างไรในช่วงสิบห้าวันนี้ The World นะคะอ่า มันไพ่ใบนี้หมายถึงอิสระเสรีสุขกายสบายใจ นะคะ The World คือสุขกายสบายใจเห็นไหมอาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวเห็นไหมอ่า พาน้องหมาน้องแมวไปด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไพ่ของ ชีวิตที่ล้านลามีความสุขนะเดี๋ยวดูไพ่แวดล้อมว่ามีความสุขจริงหรือเปล่านะการเงินแน่นอนย่อมมีส่วนสุขภาพใบนี้ออกมาบอกก่อนเลยนะคุณจะท้องอืด นะบางทีมีความสุขเยอะมากก็ทานมากท้องอืดนะไม่ค่อยระบายนะ <laughs> นะคะอ่ะชาววัน ไม่ใช่ดิชาวลัคนาราศีกันใบแรกของคุณนะใบที่สองค่ะ ไพ่ขยายตัวตนของชาวกัน โอ้ไพ่ดีมากทุกคนนี่สองใบเนี่ยความหมายคล้ายคลึงกันเลยเป็นความหมายที่ยิ่งใหญ่นะ The World ก็คือไพ่ดีอันดับสองของไพ่ยิปซีนะ Wheel of Fortune ดีมากกงล้อแห่งโชคชะตานาฬิกาชีวิตนะขึ้นอยู่กับว่าในอดีตคุณทำอะไรไว้นะถ้าคุณทำกรรมดีไว้สิ่งดีๆก็จะผลส่งผลให้คุณนะ รอรับความโชคดีนะไม่มีดวงใครที่จะตกตลอดชีวิตและไม่มีดวงใครที่จะขึ้นตลอดชีวิตใครที่กำลังดวงตกและรู้สึกว่า ชีวิตช่วงนี้ของฉันแย่จังให้คุณคิดว่าชีวิตของคุณอยู่ตรงนี้ใต้ฐานนะเหมือนเหมือนล้อเกวียนนะกงกรรมกงเกวียนเดี๋ยวมันก็จะต้องหมุนขึ้นไปหมุนขึ้นไปแล้วมันก็จะตกมาอีก นะแต่จิตตกนะ นะดวงตกจิตอย่าตก ดวงตกจิตห้ามตกนะเราจะต้องพาดวงของเราพาชีวิตของเราขึ้นนะเออบางคนจิตตกอะไปทำร้ายตัวเองอย่างนั้นอะมันไม่โอเคนะอ่าใบที่สาม นะจ๊ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณหรือคนในครอบครัวเร็วๆนี้นะจะมีคนมาหา นะจะมีคนมาหานะถ้าคุณไม่นัดกันออกนอกสถานที่ก็จะมีคนมาหาคุณแต่ระวังคนมาเซอร์ไพรส์นะคะนี่อันนี้เป็นไพ่ความรักนะจ๊ะ นะใครที่มีความรักอยู่ต่างประเทศเขาจะเดินทางมาหาคุณนะหรือบางคนเขาจะนัดให้คุณไปหาเขาแต่ตั๋วเครื่องบินเขาต้องออกให้เรานะเออ ตำแหน่งคนรักคู่ครองชาวเมษนี่ไงโอ้โหสี่ไม่ใช่สิชาวกัน แม่หมอพูดผิดนะชาวราศีกัน ตำแหน่งคนรักคู่ครองได้ไพ่สี่ไม้เท้านะเอออันนี้นะ จะเป็นการแต่งงานได้เลยนะเออบางคนอาจจะมีการแต่งงานบางคนอาจจะมีการอยู่ร่วมกับคนที่คุณรักนะเนี่ยไพ่ความรัก นะเห็นไหมสวนเสเฮฮาบางคนอยากได้บ้าน นะใครจะทำธุรกรรมซื้อบ้านใครอยากได้บ้านนะบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์มีโอกาสได้เลยใครจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศหรือใครจะย้ายแฟนจากต่างประเทศมาอยู่เมืองไทยมีโอกาสซื้อบ้านนะมีโอกาสซื้อบ้านได้บ้านใหม่โอ้ นะคะ บางคนแต่งงาน หรือบางคนได้ทั้งสองอย่าง ฐานดวงของคุณเป็นไงเก้าเหรียญค่ะนะก่อนหน้านี้มีโชคดีด้านการเงินมาแล้วน่ะจริงหรือเปล่า หรือตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีคนหนุนหลังในเรื่องของการเงินการทองอ่าพ่อแม่อาจจะ มีกระตังมาก่อนก็ได้นะหรือถ้าพ่อแม่ไม่มีตังก็อาจจะเป็นคุณมีโชคดีเรื่องการเงินมาแล้วก่อนหน้านี้จริงป่ะนะใครมาดูดวงแล้วพิมพ์คอมเมนต์ให้แม่หมอหน่อยนะเผื่อ ข้อใดมันตรงกับคุณน่ะพิมพ์ไว้นะแม่หมอจะได้มาต่อยอดได้นะอ่าจะได้ดูว่าคำทำนายตัวเองแม่นไหมแม่นกับใครแม่นยังไงนะพิมพ์คอมเมนต์ให้แม่หมอหน่อยนะคะอ่ามาดูไพ่อนาคตอันใกล้ นะอ่า จะมีคนมาหาหรือ นะจะได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศอ่านี่มาให้มันโยงกันนะมีโอกาสจะได้ไปทำงานต่างประเทศก็ได้ บางคนก็บางคนแต่งงานไปต่างประเทศแล้วก็ไปทำงานต่างประเทศเลย อ่าความคิดภายในใจของชาวราศีกันย์ แปดเหรียญน่ะชาวราศีกันย์ไม่คิดอะไรหรอกเรื่องเงินนะแต่ชาวราศีกันย์เนี่ยไม่ค่อยได้พึ่งใคร มากนะเพราะว่าตัวคุณเป็นคนที่ขยันอยู่แล้วอ่ะเนอะนะ เนี่ย แปดเหรียญน่ะชาวราศีกันย์ไม่ใช่คนงอมืองอเท้าไงพูดง่ายๆไม่ใช่คนนอนรอวาสนานะเป็นคนที่แบบขยันมุ่งมั่น การงานอยู่ตำแหน่งบ้านคุณเป็นไงแปดไม้เท้าโอ้โหไพ่งานดีไพ่ดีหมดเลยเนี่ย นะไพ่งานดีดีมากนะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะมีโอกาสที่แบบใครทำกิจการที่บ้านนะใครที่ใครทำกิจการที่บ้านมีโอกาสที่จะแบบ รุ่งเรืองอ่ะลูกค้าเยอะนะค้าขายเนี่ยนะว่าทั้งแปดเหรียญทั้งแปด แปดไม้เท้าเนี่ยโอ้โหกิจการรุ่งเรืองมากเลยเฟื่องฟูจ้ะ อ่าปัญหาและอุปสรรคของชาวกันย์มีไหมดูซิ ไม่มีนะเอ่อ มันมีนั่นแหละมันผ่านได้ทุกเรื่องราวอ่ะคุณผ่านได้เห็นไหมที่คุณลูบหัวอยู่เนี่ยราชสีห์นะจ๊ะไม่ใช่หมาเห็นไหมแล้วไพ่หมายเลขแปดหมดเลยคุณ นะไพ่หมายเลขแปดหมดเลยนะ อันเนี้ยแปดเหรียญอันนี้แปดไม้เท้า อันนี้ไพ่ The Strength เนี่ยไพ่หมายเลขแปดคุณอ้าวตองแปดเปล่า ตองแปดจะมาไหมเนี่ยนะไพ่อนาคตอันไกลของชาวราศีกันย์ Devil นะฮะมีดวงได้ไปเกี่ยวพันกับ สิ่งอะไรเทาๆนะคุณนะเอออย่าไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจสีเทานะหรือระวังคนหลอกลวงนิดนึง คนเราพอเวลาดวงปังเนี่ยดวงเฮงดวงปัง มันจะมีคนที่จะพยายามเข้ามาฉุดคุณหรือหลอกลวงคุณนะอ่าบางคนอาจจะหน้าไหว้หลังหลอกบางคน บางคนหลอกซึ่งซึ่งหน้าเลยนะจ๊ะนะคะอ่าระวังนิดนึงนะจ๊ะ มาดูไพ่ขยายคู่ครองคนรักค่ะ นี่ไงคุณมีโอกาสที่จะได้แฟนต่างประเทศนะนะหรือแฟนคุณอาจจะได้ไปต่างประเทศเนี่ยทั้งคุณทั้งแฟนอาจจะได้ไปต่างประเทศอย่างน้อย ใครที่คบต่างชาติอยู่รายงานตัวด้วยนะมีโอกาสที่ต่างชาติจะมาหาคุณหรือคุณจะได้เดินทางไปต่างประเทศนะมีโอกาสแต่งงานกับชาวต่างชาติจ้า ใบสุดท้ายไพ่ขยายการงานการเงินนะกะเออเนี่ยเขาบอกว่าคุณชอบหงุดหงิดใจไปก่อนคิดไปก่อนนะไพ่เสียก็มีใบนี้ใบเดียวนะ มันอ้อสองใบกับเดวิลนะ อาจจะมีคน คนทั้งแบบจริงและมาหลอกลวงนะทำให้คุณหงุดหงิดอารมณ์เสียคุณต้องกรองนะคัดแยกคนพวกนี้ออกจาก ออกจากชะตาชีวิตคุณนะชาว เอ่อราศีกันลัคนากันนะคะเออประมาณนี้นะ ไม่ได้มีอะไรมากเราแค่ระวังนะเราแค่อย่าเชื่อคนง่ายนะแค่ระมัดระวังเท่านั้นเองนะแต่ของจริงคือคุณมีโอกาสจะได้แต่งงาน คุณมีโอกาสจะได้บ้าน ได้ที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะมีโอกาสจะได้เงินจากแดนไกลนะคะอ่าและกิจการของคุณนะใครจะทำธุรกรรมเกี่ยวกับการค้าที่ดินนะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติลูกค้าชาวต่างชาติได้เลยนะชาวลัคนาและราศีกันนะคะ อ่า สุขภาพบอกไปแล้วระวัง เอ่อลดพุงนิดนึงพุงออกจะเยอะไปหน่อยนะช่วงนี้นะอวบอวบเพราะว่ามีความสุขไงนะคะระวังเอ่อเรื่องของกรดไหลย้อนนะจ๊ะปัญหาเรื่องของสุขภาพนะอย่างอื่นไม่มีอะไรมากระวังอารมณ์ความรู้สึกอ่ะตรวจมดลูกนิดนึงก็ดีนะไพ่ใบนี้เป็นมดลูกก็ได้นะตรวจมดลูกนิดนึงนะมะเร็งปากมดลูกอะไรตรวจแบบคัดกรองอ่ะแต่ไม่ได้หมายว่าถึงถึงว่าคุณจะเป็น ถ้าครบรอบแล้วตรวจสักนิดนึงนะคะ ระวังคนหลอกลวงบอกแล้วนะคะ เอ่อเลขที่บ้านดีนะ สื่อนำโชคคือเลขที่บ้าน นะใครขายที่ดินเลขที่โฉนด นะคะ อ่า มีไพ่ธาตุก็คือธาตุไฟ ธาตุน้ำ นะอ่าธาตุดินมีนะ ธาตุลมก็มีนะดินน้ำลมไฟครบทุกธาตุนะสุขภาพอาจจะมีปัญหาจุกจิกบ้างแต่ว่าไม่เป็นอะไรมากมายนะคะ เอ่อสีเสริมดวงนะได้แก่สีส้มนะส้มเหลืองทองนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินค่ะสีน้ำเงินเป็นสีทำเงินนะคะสีน้ำเงินเป็นสีทำเงินนะแต่ช่วงนี้เราไว้ทุกข์กันอยู่นะคะอ่ะก็ใส่เป็นโทนสีที่เรียบเรียบนะคะอ่าวันนี้วันที่แม่หมอ ทำนายเป็นวันที่ยี่สิบหกนะเราเพิ่งสูญเสีย สมเด็จพระพันปีนะหรือพระสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะอ่าเสียใจแต่ต้องไปต่อนะขอถึงเวลาที่ท่านต้องไปสู่สวรรคาลัยนะอ่าเราชีวิตเราต้องไปกันต่อนะทุกคน นะสีเสริมดวงอาจจะเป็นอะไรที่ เล็กๆก็ได้เครื่องประดับหรืออะไรอย่างเงี้ยนะนะคะแต่ว่าอย่าใส่ฉูดฉาดมากช่วงนี้เขาก็ไม่ได้ห้ามหรอกเนาะแต่ด้วยความที่เรามีสำนึกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เนี่ยนะเออประมาณนี้เนาะโอเคนะฮะแล้วก็เลขหน้าไพ่ของ นะเลขหน้าไพ่ของคุณนะสองหนึ่งหนึ่งสองนะสองหนึ่งหนึ่งสอง สองหนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์เก้า สามหนึ่ง สามแปด ตองแปด แปดแปดแปดและหนึ่งห้าจ้ะ โอเคนะคะใครฟังไม่ทันไปเปิดย้อนเอาเองนะ นะขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมนะชาวลัคนาและราศีกันย์ พบกันใหม่คลิปหน้าในปักหน้านะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่มาติดตามรับชมใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะแม่หมอจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ข้างหลังนะคะเอ่อค่าครูค่าครูหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะคะสวัสดีค่ะ โชคดีมีชัยและมีเงินนะคะ